เฮ้ยเสี่ยวอีไม่ต้องสนใจข้ารีบหนีไปเฮ้ย หนีไปนะสุดยอดโอ้ยไม่ได้หนีแล้ว
สวัสดีครับมื้อนี้กว้างอีหลีจะพาพี่น้องไปเบิง ถนนสายวัฒนธรรมครับ ถนนสายวัฒนธรรม ของอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับ อยู่บ้านเก่าเฮาตำแยครับ บ้านตำแย อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ เป็นการเปิดฤดูการท่องเที่ยวครับ หลังจากที่โควิดระบาดมาต่อเนื่องหลายปีครับ สถานการณ์เริ่มดีขึ้น พี่น้องบ้านตำแยครับ ก็เลย มาตุ่มมาโฮมกัน เปิดถนนสายวัฒนธรรม เพื่อดึงดูดความสนใจให้พี่ให้น้องมา เยี่ยมชม มาท่องเที่ยวมาจับจ่ายใส่สอยกับสินค้าพื้นเมือง สินค้าทางการเกษตร มาเบิ่งการแสดงของ ชุมชนพื้นถิ่น ของพี่น้องบ้านตำแยอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับ มื้อนี้เป็นมื้อแรกแหกหมานครับที่เพิ่นเปิดการ ท่องเที่ยวเป็นถนนสายวัฒนธรรม มื้อนี้กวางอีหลีก็เลยพาพี่น้องมาเบิง พี่น้อง แสดงต้อนรับแขกผู้มีเกียรติครับ เป็นการเปิดรำวงย้อนยุคครับ เป็นรำวงย้อนยุคของพี่น้องบ้านตำแยเฮาครับ ถนนสายวัฒนธรรม มีทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ ตอนค่ำๆแลงๆของวันศุกร์วันเสาร์วันครับ อาทิตย์จากที่พี่น้องเลิกจากการเหตุการณ์เห็นงาน แวะมาเยี่ยมมาชม มาจับจ่ายใส่สอย มาเบิงสินค้าพื้นเมือง มาเบิงสินค้าทางการเกษตร มาเบิงการแสดงทางวัฒนธรรม ของชุมชนบ้านตำแยเฮาครับ มีทั้งอาหารการกินของใส่ของสอย ของฝากของต้อน เสื้อผ้าหน้าแพรหลากหลายชนิดครับ กวางอีหลีเชิญพี่เชิญน้องครับมา เบิ่งมาแย่งน้ำกันครับ บ้านตำแยเป็นบ้านเก่าเมืองเดิมของอำเภออุทุมพรพิสัยครับ พื้นที่มองนี้อยู่ถนนเส้นหลังสถานีรถไฟอุทุมพรพิสัย ไปทางบ้านสะกำแพงใหญ่ครับ ปากทางเขามีต้นสำสายใหญ่ๆพี่น้อง เที่ยวไป ในเส้นทางนี้ก็จะเห็นครับ เป็นการรื้อฟื้นวัฒนธรรมเก่าแก่ที่เคยมีตั้งแต่นมนาน สมัย ปู่ย่าตาทวดครับ เอานำมาแสดงเอานำมาเสนอ ให้พี่น้องลูกหลานคนรุ่นใหม่ ได้เบิงได้แย่งได้เห็นประวัติความเป็นมาของ พี่น้องชาวบ้านตำแยอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ
เรือเร็วไปหน่อยค่อยๆดวน บัวหอมชวนอกสถาน งามทั้งบัวตูมบัวบานเทพไทยทุกแดนพิมานประทานสมดังตั้งใจ เอื้อมมือไม้ดึงดอกตูมก่อน
ก็ขอเชิญนะครับเชิญนะครับท่านไหนจะโค้งสาวงามของเราก็
ดอกบานก็คอนแสนอ่อนไปใหญ่
เชิญครับผม หนุ่มหล่อของเรามาวันนี้
จะเด็ดดอกบานดอกตูมก็สั่นแกว่งไกว
ครับ
จะเด็ดดอกใน กันหนอบัวตูมบัวบาน จะเด็ดทีเดียวเสียทั้งคู่ ครวนคิดดูอยู่ไม่ นานพอดอกตูมแย้มตระการดอกบานก็คงแห้งโหยมีปลาร่วงโรยหน้าชัง ต้องนาแล้วหนอบัวช่องาม บาปเคราะห์และกรรมประดัง แล้วจำเรือน้อยค่อยเข้าฟัง ไม่ยอมกลับหลังหมดหวังทั้งตูมทั้งบาน
เชิญนะครับท่านไหนที่จะร่วมสนุกสนานกับ นางรำของเรา
เพลงอีแซวหนุ่มสาวขอดูดาวบรรบานเจดีย์งามล้ำของโบราณ โบราณเขา
สุภาพบุรุษท่านไหนที่จะมาโค้งนางรำของเรา
เชิญยอดหญิง
เรียนเชิญครับ
Amazing สุพรรณบุรี
ฮึบฮึบ
เมืองคุณแผนทั่วทั้งแดนแม่ชอน ตำนานรักซ้อนเจ้าชาย วัง บัวแถมจังหวะละ อันทัพพานเศรษฐี ใช้เล่นของแย่งวันทองคนดีคู่ชีวิตคุณแม่
วันนี้หนุ่มหล่อสาวสวยของเรา
เมืองลานเป็นตำนานลำลือทั่ว
อันนี้เป็นจังหวะเปิดวงก่อนนะครับจังหวะเปิดวงก่อน
แดน
จังหวะลำวงก่อน
ไปไหมแจ่มจันทร์ไปเที่ยวสุพรรณยาม ตะวันตำตำดูไทยทรงดำลำแพ ปูกำหักหวานแต่ แคนเล่นแตรแรนแตร หนุ่มสาว มาล้อมวงลำแคนเลี้ยงเหล้าแบนเหล้าสี เมืองสุพรรณเขาเรียกกันบรรหารบุรี เมืองคุณแผนทั่วทั้งแดนกระชอน ตำนานรักสอง
เชิญนะครับใครจะโค้งใครจะเต้นกับสาวงามของเรา
เจ้าคุณช้าง หวัง คนแถมยังหัวลา
เรียนเชิญครับผม
อันธพาลเศรษฐี
ถือบัตรถือตั๋ว
ใช้ เล่นของ
ขึ้นมาจับจองนางรำของเราได้เลย
แย่งวันทอง คู่ชีวิ
ฮึบ
ต
ฮึบฮึบ
เรื่องเล่าขานเป็นตำนานล่ำลือทั่วแดน ไปไหมแจ่มจันทร์ไปเที่ยวสุพรรณยาม ตะวันต่ำต่ำดูไทยทองดำลำแค่ กูกำหักหวานแต่ แคนแล่นแตรแรนแตร หนุ่มสาว มาล้อมวงลำแคนเลี้ยงเหล้าแบนเหล้าสี เมืองสุพรรณเขาเรียกกันบรรหารบุรี คนอะไรสวยตลอดปี ถึงมีลูกสี่เธอนั้นก็ยังสวยเธอสวมเสื้อคอย้วยแต่งทรงผม
ออฟฟิศครับ
เฝ้าแอบชมเมียเขาเพลินเดินมือ
เฮ้ย
เรานี่เหมือนคนซื่อเจอแต่ที่ขี้เหร่
เฮ้ยมาครับประธานื่เข้ามา
เม อเดินควงเพื่อนทั้งปวงหาเฮ คู่เราไม่เก๋รักล้วนเลพันผัว เจอคนดีก็ไม่ได้ชม รักใครโดนต้ม
เชิญนะครับเรียนเชิญครับใครจะร่วมสนุกสนาน
ลวงแทบหมดตัว ดูแล้วช่างเวียนหัว
กับนางสาวงามของเรานะครับเรียนเชิญครับ
โอ้คุณผักชาบู ที่ชอบเราอาก็ข่าวคุณแม
ป๋าเกียรตินิมนต์น้อง่มาป๋าเกียรติ
สวยเหลือทนคนแก่
ก็สนุกสนานด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ใหญ่จำ
มาแอบรักกันใหญ่ ได้ ไม่ดีแล้วที่ดี
นางสาวมนทินีนางสาว
ไม่ได้ จะทำชะไหนช้ำดวงใจจริงๆ
คือคุกว่าเนี่ยฟ้าเสียงฟ้าเสียง
โทกันที่รักที่หลอกลวงฝืนใจไม่ห่วงพอแล้วเรื่องผู้หญิง
โอ้ย นางสาวน้อย
ความรักหักใจทิ้ง
นางสาวเนตรน้อย
ตัดอะไร อยู่มันไปทนช้ำใจทนเศร้า ลืมขอลืมเรื่องเก่าใครไม่รักเราแน่ โอ้ผู้หญิงที่รักเราจริงคือแม่แน่นอนเที่ยงแท้รักของแม่ชื่นใจ
นี่คือการแสดงของโรงเรียนผู้สูงอายุของเรานะครับ ท่านไหนที่สนอกสนใจอยากจะ สมัครเข้าเป็นนักเรียนเดี๋ยวอีกไม่นานนะครับเราจะเริ่มเปิดโรงเรียนแล้วหลังจากโควิด
คนอะไรสวยตลอดปี
-19 เข้ามานะครับ
ถึงมีลูกสี่เธอนั้นก็ยังสวยเธอสวมเสื้อคอย้วยแต่งทรงผม เฝ้าแอบชมเมียเขาเพลินเดินเบอร์เรานี่เหมือนคนซื่อเจอแต่ที่ขี้เร เมื่อเดินควงเพื่อนทั้งพวงหาเฮ
โรงเรียนของเราก็ยังรับสมัครนักเรียนอยู่นะครับ
เมื่อเราไม่เกรักควงเลยพันพวง
เดี๋ยวเราจะเปิดทำการทุกวันพุธนะครับทุกวันพุธ
เจอคนดีคงได้ชม
ช่วงนี้ น้องๆนักเรียนยังไม่ได้เปิดเทอมให้ไปเที่ยวก่อนให้ไปเที่ยวก่อน
รักใครโดนต้ม ลวงเสียแทบทุกตัว ดูแล้วช่างเวียนหัวโอ้อับเฉา ที่ชอบเราอายุคราวคุณแม่ สวยเหลือล้นคนแก่
นี่คือจังหวะออฟฟิศนะครับ
มาแอบรักกันใหญ่ ได้ไม่ดีแล้วที่ดีไม่ได้
จังหวะนี้เป็นการบิด
จะทำชะไหน
ไม่ใช่บิดเฉพาะขานะเป็นการบิดไส้บิดพุงด้วย
ช้ำดวงใจจริง โหกันที่รักที่หลอกลวงฝืนใจไม่ห่วงโหแล้วเรื่องผู้หญิงความรักหักใจทิ้งตัดอะไร อยู่มันไปทนช้ำใจทนเศร้า
เอาผู้ใหญ่จำลองเอาลุยลุยลุย
ลืมขอลืมเรื่องเก่าใครไม่รักเราแน่
ใครอยากจะร่วม
โอ้ผู้หญิงที่รักเราจริงคือแม่
โค้งสาวงามของเราก็เชิญนะครับเชิญ
แน่นอนเที่ยงแท้
ช่วงนี้ก็เชียร์ลำวงเชียร์ลำวง
รักของแม่ชื่นใจ
สมัยก่อนนี่ต้องอยู่บนเวทีนะครับ บัตรละ50 ตังค์บัตรละ5 บาทบัตรละ10 บาทสมัยก่อน หมดรอบออฟฟิศ
จังหวะของ
ไทยเมืองสิงห์เจ๊จ๋าเจ๊
เจ้ อะ
จังหวะ ห้องกา
ต้องกล้า
เดินเลยครับ
ไม่มาทางมาเนี่ยทางเนี่ย ฮึบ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 
เจโอเจโอเจจ้าจ้า
เจจ้า
มามามาเล่นแอบจ้าเอนะ
เจจ้า
ซ่อนหาจะเอกันก่อนเจเป็นคนซ่อนและฉันจะเป็นคนหา ซ่อนหาจะเอสองคนซ่อนหาจะเอสองคนจะเล่นไม่สนหรอกเจจ้าเจจ้า
โอ้มือกลองของเราสุดยอดมากครับขอบคุณมากเสียงสดๆเลยครับผม
อยู่กันเพียงสองคนซ่อนตนให้ดีๆนะ เจจ้าเจจ้าฉันเห็นแล้วนะจะแอบจะเอ หากจับเจได้แล้วไม่แคล้วถูกจับนอนเปล
เจ๊กินข้าวเราบ่เจ๊
จะเป็นคนเฮ ฉันจะเป็นคนเฮจะให้เจนอนเปลแล้วกล่อมเจนะจ๊ะ
งดอาหารเย็น
เจโอเจโอเจจ้าจ้ามามามาเล่นแอบจ้าเอนะซ่อนหาจะเอกันก่อนถึงตอนฉันซ่อนเจต้องเป็นคนหา ซ่อนหาจะเอสองคนซ่อนหาจะเอสองไม่สับประดนหรอกเจจ้าเจจ้า
สุขภาพดีไม่มีขายนะครับถ้าอยากได้ต้องทำเอานะครับ
หากฉันซ่อนเจหาเจจ้ามาหาสิจ้า
ให้เวลากับตัวเองสัก วันละ5 นาที10 นาทีออกกำลังนะครับ
ฉันแอบแล้วนะ ระวังดีละเราจะแอบจะเอ
เราถนนสายวัฒนธรรมตลาดวิถีชุมชนบ้านเก่าเฮาตำแยสนับสนุนการออกกำลังกายทุกรูปแบบ
หากเจจับได้ฉัน แล้วฉันจะไม่นอนเปล ฉันขอนอนตักเจ ฉันขอนอนตักเจฉันไม่เกเรหรอกเจจ้าเจจ้า
แข็งแรงมากครับนักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุของเราถ้าไปโรงเรียนเขาจะเรียกเด็กหญิงนะเด็กหญิงน้อยเด็กหญิงน้อย เด็กหญิงเกษราพรประมาณนี้ ฮึบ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  สุขภาพดีไม่มีขายนะครับอยากให้พี่น้องของเรานะครับท่านที่มา ถนนบ้านเก่าเฮาตำแยนะครับเรามีทุกวัน ศุกร์และก็เสาร์นะครับ เรายินดีต้อนรับนะครับ แม่ท่านออกกำลังกายด้วยกันแล้วผมเอวก็จะดีนะครับเอวก็จะดี ขาแข็งก็แข็งแรง
เจโอเจโอเจจ้าจ้ามามามาเล่นแอบจ้าเอนะซ่อนหาจะเอกันก่อนเจเป็นคนซ่อนและฉันจะเป็นคนหา ซ่อนหาจะเอสองคนซ่อนหาจะเอสองฉันเล่นไม่สนหรอกเจจ้าเจจ้า อยู่กันเพียงสองคนซ่อนตนให้ดีดีนะ เจจ้าเจจ้าฉันเห็นแล้วนะและจะแอบจะเอ
เอาข่าวอะเอาข่าว
หากจับเจได้แล้ว ไม่แคล้วถูกจับนอนเปล ฉันจะเป็นคนเฮ ฉันจะเป็นคนเฮกล่อมน้องนอนเปลนะเจจ้าเจจ้า
ผู้ใดมียาดมยาดมยามอง เอามาให้นะครับผู้ใด ไม่ใช่นะครับแซวเล่นแซวเล่น สำรวจ
เสี่ยวอี อย่าทำอะไรพวกคุณใช่
ไม่ต้องขัดขวาง เจ้าไม่ใช่คู่ต่อสู้
เฮ้ย เสี่ยวอี ไม่ต้องสนใจข้า รีบหนีไป เฮ้ย
ให้หนีไปนะ สุดยอดคน
โอ้ย ไม่อยากหนีแล้ว
หยุด หยุด